เดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ยกที่ 2 ครับเราต้องขอบคุณจากแอนตาซินด้วยนะครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับรางวัลเหมือนเดิมครับโอ้เตะกันคอศอกกลับเข่าลอย 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทแผลแตกอีกเข็มละ500 บาทนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับยางออสโตนนะครับยางคุณภาพที่สัมผัสได้ขับขี่ปลอดภัยมั่นใจทุกโค้งใช้ยางออสโตนนะครับพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์อุปกรณ์มวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้น 2 ของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะนะครับขอบคุณน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย JJ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านบีชบาร์ขอนแก่นมิติใหม่แห่งการท่องเที่ยวบริหารงานโดยคุณจิ้น JJ ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับแลกกันสนุกแล้วนะครับยกที่2มังกรเหล็กอาศัยรูปร่างนะครับพยายามจะเบียดไปเรื่อยนะครับมีต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็วงในนี่ดูว่าจะปล้ำตีได้หนักๆแรงๆเหมือนกัน ยอดกตัญญูเองก็ไม่ตกใจเลยครับชกในเกมตั้งรับมีออกแข้งต่อยหมัดคอยบวกด้วยมังกรเหล็กเองก็จะประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าชกกันจนรู้ทางมาแล้วนะครับ2ครั้งที่ผ่านมาก็เป็นยอดกตัญญูนะครับที่ได้รับการชูมือครับ
แต่ครั้งนี้ดูครับ การเตรียมแผนการวางแผนมาของแต่ละคนนะครับหมัดขวาไปขวาไปครับมังกรเหล็ก ยอดกตัญญูขยับเข้าไปจะเอาคืนครับโดนแข้งซ้ายมาก่อนแต่เตะคืนได้ มังกรเหล็กขยับอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าเตะไปติดบังนะครับของยอดกตัญญูครับเตะซ้ายมังกรเหล็ก
<laughs> นี่ โอ้โหนี่ครับยืนซดกันกลางเวทีเลยแล้วครับ ซ้ายไป ยอดกตัญญูมังกรเหล็กกำปั้น 1-2 ครับ เดี๋ยวดูครับใครออกก่อนนี่ครับกำปั้นไป มาวันนี้พี่เปิ้ลนครครับมาบัญชาเกมด้วยตัวเองเลยครับ มังกรเหล็กโอ้ยหมัดกับแข้งครับ
นี่แหละครับดูว่ายอดกตัญญูเองก็มีหมัดขวานี่คอยบวกทั้งใบหน้าทั้งลำตัวแล้วก็ออกแข้งนะครับมังกรเหล็กก็มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้โอ้โหออกอาวุธทันกันจริงๆนะครับคู่นี้มาดูวงในพยายามจะเบียดยอดกตัญญูก็ไม่ยอมจะให้ปล้ำง่ายๆนะครับมีลูกขวางแล้วก็ลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้ตลอด
พยายามก้าวไปเสียบไปครับมังกรเหล็ก ยอดกตัญญูก็ชกละเอียดนะครับ หาจังหวะคอยออกเก็บกันบางโต้ครับขยับเข้าไปเตะซ้ายครับมีสับขาด้วยมังกรเหล็กขยับเข้ามาใกล้ๆชิดๆปลายเท้าชนปลายเท้าครับคืนไม่คืนครับขวาไปหมัด 1-2 ครับมังกรเหล็กหมดยกพักแป๊บเดียวครับ
บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์
ในโอกาสนี้นะครับ ได้รับเกียรติจากท่านพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวานิชครับท่านอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4นะครับวันนี้ท่านให้เกียรติมามอบทุนสนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศลนะครับ ให้กับทางนายกสมาคมผู้ปกครองและครูของโรงเรียนผดุงนาลีนะครับโดยคุณไตรภพผลค้านะครับ ต้องกราบขอบพระคุณครับท่านพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชครับท่านอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4พร้อมด้วยคุณไตรภพผลค้าครับท่านนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนผดุงนาลีกราบขอบพระคุณท่านครับ นี่ครับแล้วเราก็เดินทาง มาถึง ยกที่3แล้วครับโอ้โหวันนี้นี่ มวยมันสนั่นเมืองสารคามของเราวันนี้นี่ ได้รับเกียรตินะครับจากพณท่านดร.สุทินคลังแสงครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับท่านให้เกียรติเป็นประธานในการจัดการแข่งขันโอ้แต่ว่าตอนนี้โอ้โหมามังกรเหล็กโอ้โหจับได้แล้วมาเนื้อเน้นๆเลยครับก็ต้องขอบคุณนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับโทรที่ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมียาฉีดมา100,000 บาทด้วยนะครับให้มากับมังกรเหล็กนะครับโอ้ทีมงานก็สั่งเดินเบียดปล้ำในอย่างเดียวโอ้ก็ไม่ตกใจนะครับนิ่งจริงๆนะครับยอดกตัญญูเอาละครับแผลแตกเห็นแล้วนะครับโดนศอกเข้าไปเหนือคิ้วขวานะครับของยอดกตัญญูนี่แตกแล้วนะครับมังกรเหล็กพยายามจะเร่งเกมยอดกตัญญูก็มีแข้งขวาดักแทงขวาโอ้เรียกว่าโต้คืนได้ดีมันเกี่ยวแล้วก็เททิ้งไปเลยครับ
เบียดติดชิดในก่อนแล้วครับลุกขึ้นมาครับมังกรเหล็ก เริ่มจะได้ผลได้เลือดเหมือนกันนะครับเด้งไปครับเข่าโค้งๆ อ้าว แยกมาก่อนแล้วครับ แยกมาโอ้เอาแล้วครับ เหมือนแผลขยายขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ ต้องให้คุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาตินะครับ ดูแผลหน่อยครับ ความปลอดภัยนี่ต้องอันดับหนึ่งครับมาแล้วครับคุณหมอจิรศักดิ์ ถุงมือสีชมพูแล้วก็ทองเส้นใหญ่ๆครับ
โอ้โหนี่ครับบาดแผลอันตรายครับแพทย์สนามนะครับคุณหมอจิรศักดิ์บุปผาชาติ โอ้โหบอกว่าไม่สามารถทำการแข่งขันต่อไปได้แล้วครับเพื่อความปลอดภัยของนักชกนะครับก็เป็นอันว่ามังกรเหล็กรถสวยจากเจ็ดสายพริ้วนะครับวัดเปิ้ลนครครับ
พลตำรวจโทเจริญวิทย์มอบให้กับคุณไตรภพ
เอาชนะน็อก ยอดกตัญญูชออัจฉริยะไปในยกที่3ครับนี่ครับ <laughs> จ่าเจตครับโอ้โหดู
เอาเหรอ แล้วก็ไปท่านปานีครับปานีกับนายกสมาคม
พี่เปิ้ลนครนะครับพร้อมด้วยอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับนี่ครับ ขึ้นไปชื่นชมยก2โป้งให้เลยครับพี่เปิ้ลนครบอกสุดๆดูไฮไลท์ช็อตเด็ดจังหวะ super slow ครับว่าบัวกันครับพี่อาลีนี่ครับโอ้โหบัวกันครับมาแล้วก็เป็นมังกรเหล็กแม่นกว่าครับ
โอ้โหดูนะครับว่าจังหวะศอกนี้หรือเปล่านะครับจุดเกิดเหตุนี่แหละครับโอ้ยวันนี้ก็เล่นเอาจ่าเจนี่ได้เต้นสายผิวอีกแล้วนะครับ
โอ้โหอ่ะพักคู่เดียวครับต่อไปลองคู่เอกแล้วครับ